สรุปสถานการณ์หลังเจรจาหยุดยิงชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม เจาะลึกการเจรจา การปะทะ และเบื้องลึกทางการเมือง สวัสดีครับ ผมวิวัฒน์ เราจะมาอัปเดตเติมเต็มข่าวสาร และบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไป บทวิเคราะห์นำโดยท่านสสดรสุนัยจุลพงศธรและทีมงานช่อง Sunai TV สุนัยแฟนคลับ เราจะมาวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับความขัดแย้งที่ยังคงดำเนินอยู่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยครอบคลุมตั้งแต่ความพยายามในการเจรจา การปะทะที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง บทบาทของสื่อในการนำเสนอข่าวสาร รวมถึงข้อตกลงสำคัญอย่าง MOU 43 และประเด็นทางการเมืองที่เกี่ยวข้อง ความพยายามในการเจรจาหยุดยิงและขั้นตอนการดำเนินการ สถานการณ์ความตึงเครียดนำไปสู่ความพยายามในการเจรจาหยุดยิง ระหว่างไทยและกัมพูชา โดยมีข้อตกลงเบื้องต้นที่จะหยุดยิงในเวลาเที่ยงคืน หลังจากนั้น ขั้นตอนการพูดคุยจะเริ่มขึ้นในระดับ RBC Regional Border Committee หรือคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค ซึ่งเป็นการหารือในระดับทหารท้องถิ่น หากการเจรจาในระดับ RBC ประสบความสำเร็จ ขั้นตอนต่อไปคือการเชิญทูตทหารต่างชาติมารับรองข้อตกลง เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและความโปร่งใส จากนั้นจะมีการยกระดับการประชุมไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ได้แก่ GBC General Border Committee หรือคณะกรรมการชายแดนทั่วไป ซึ่งเกี่ยวข้องกับกระทรวงกลาโหม และ JBC Joint Boundary Committee หรือคณะกรรมการเขตแดนร่วม ซึ่งเกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีต่างประเทศ เพื่อหาทางออกในระดับนโยบายต่อไป สถานการณ์ความตึงเครียดและการปะทะในพื้นที่ แม้จะมีความพยายามในการเจรจาหยุดยิง แต่สถานการณ์ในพื้นที่ยังคงตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง และมีการปะทะกันเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณช่องบก รายงานระบุว่ามีการใช้โดรนพลีชีพโดยฝ่ายกัมพูชา และมีการรบประชิดตัวของทหารทั้งสองฝ่ายในบางช่วง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของสถานการณ์ อย่างไรก็ตาม มีรายงานว่าฝ่ายไทยสามารถยึดพื้นที่เป้าหมายคืนได้ทั้งหมด ก่อนที่จะมีการเจรจาหยุดยิง ซึ่งอาจส่งผลต่อความได้เปรียบในการเจรจาของฝ่ายไทยต่อไป แม้การเจรจาหยุดยิงจะมีผลกับฝ่ายไทยในเวลาเที่ยงคืน แต่ก็ยังมีรายงานทางการทหารหลายจุด ว่ามีการโจมตีเข้ามาเป็นระยะระยะ ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนจนถึงเช้าวันที่ 29 กรกฎาคม
แค่เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมไว้ใจไม่ได้เลยครับ ฐานใกล้กันนะครับ
บทบาทของสื่อในการนำเสนอข่าวสารและผลกระทบ บทบาทของสื่อไทยบางสำนัก และอินฟลูเอนเซอร์บางคน ซึ่งมีเป้าประสงค์ทางการเมืองแอบแฝง ได้มีการนำเสนอข่าวในลักษณะที่บิดเบือน และฉวยโอกาสสร้างความเข้าใจผิดต่อการทำงานรัฐบาลให้แก่ประชาชน ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อการทำงานของรัฐบาล และต่อความมั่นคงของชาติ ความมีวุฒิภาวะและความรับผิดชอบของสื่อบางสำนัก ในการนำเสนอข่าวที่เกี่ยวข้องกับประเด็นละเอียดอ่อนเช่นนี้ เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการรักษาความสงบเรียบร้อย และความเข้าใจที่ถูกต้องในสังคม MOU 43 และความพยายามนำเรื่องขึ้นศาลโลก ประเด็นสำคัญอีกหนึ่งที่ถูกเน้นย้ำคือ MOU 43 ซึ่งเป็นข้อตกลงระหว่างไทยและกัมพูชาเกี่ยวกับการเจรจาปัญหาชายแดน ข้อตกลงนี้กำหนดไว้อย่างชัดเจนว่า การเจรจาจะต้องเป็นแบบทวิภาคีเท่านั้น และห้ามมีบุคคลที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างไรก็ตาม มีความพยายามอย่างต่อเนื่องจากฝ่ายกัมพูชาในการยกเลิก MOU 43 เพื่อที่จะสามารถนำเรื่องความขัดแย้งชายแดนนี้ขึ้นสู่ศาลโลกได้ ซึ่งจะเปลี่ยนจากข้อพิพาทระดับทวิภาคี ไปสู่เวทีระหว่างประเทศ ประเด็นการเมืองและปัญหาอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา การถูกกล่าวหาว่าเป็นศูนย์กลางแหล่งฟอกเงิน และความพยายามของไทยในการปราบปรามแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติที่อยู่ฝั่งกัมพูชา ความขัดแย้งชายแดนที่เกิดขึ้น อาจถูกใช้เป็นเครื่องมือในการเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาดังกล่าว ที่กำลังเป็นประเด็นใหญ่ และสร้างความเสียหายให้แก่ประชาชนของทั้งสองประเทศเป็นอย่างมาก จากการวิเคราะห์ของเราในวันนี้ ได้เห็นถึงความซับซ้อนของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งยากที่จะสงบในเร็ววัน หลังเที่ยงคืนจากข้อตกลงหยุดยิง ยังคงมีการโจมตีกันอย่างเป็นระยะระยะจากฝ่ายกัมพูชา ความพยายามเจรจา การตั้งคำถามถึงบทบาทของสื่อ และความพยายามของกัมพูชาที่จะนำข้อพิพาทลากขึ้นสู่ศาลโลกให้ได้ และการยกเลิก MOU 43 นอกจากนี้ยังมีประเด็นทางการเมืองที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะเรื่องความขัดแย้ง การประทะตามแนวชายแดนที่ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาใหญ่ภายในประเทศ อย่างเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และการฟอกเงินข้ามชาติ ซึ่งเป็นรายได้หลักของผู้นำกัมพูชาตัวจริงอย่างฮุนเซน สถานการณ์นี้จึงเต็มไปด้วยมิติที่หลากหลาย และยังคงเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไป ขอให้ท่านสมาชิกทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังข้อมูลข่าวสารต่างๆ อย่างรอบด้าน และมีแหล่งอ้างอิงที่ถูกต้องครับ
ขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการข่าวของเรา ผมวิวัฒน์ สสดรสุนัย และทีมงาน ตั้งใจและมุ่งมั่นเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Sunai TV ช่องสุนัยแฟนคลับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ